วางพวงมาลาถวายราชสักการะระลึกพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พัฒนาศักยภาพของฝ่ายปกครองในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ นายแพทย์สสจ.อุบลแสดงความยินดีกับนักวิจัย R2R ดีเด่นประจำปี 2563 รายงานพิเศษวันออกพรรษา ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 2 ตุลาคม 2563 วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีจัดพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่หอประชุมจังหวัดอุบลราชธานีด้านหลังศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะและกล่าวถวายราชสดุดีเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยมีข้าราชการศาลทหารตำรวจหน่วยงานรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนักเรียนนักศึกษาภาคเอกชนเหล่ากาชาดและประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีทุกหมู่เหล่าร่วมในพิธีเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระองค์ผู้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์อันประเสริฐทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่สำคัญด้านต่างๆทำให้ประเทศชาติรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นพระโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยและสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2347 เสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติสืบราชสันติวงศ์เมื่อวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2394 ขณะมีพระชนมายุ 48 พรรษา เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 4 แห่งพระมหาจักรีบรมราชวงศ์และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2411 รวมสิริพระชนมายุได้ 64 พรรษา จังหวัดอุบลราชธานีพัฒนาศักยภาพของฝ่ายปกครองในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการแบบบูรณาการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ในพื้นที่
เหลือ ตอนล่าง
ที่โรงแรมเนวาดาแกรนด์คอนเวนชั่น อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายวิรุธวิชัยบุญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีให้เกียรติเป็นประธานเปิดอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพฝ่ายปกครองในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ ทั้งนี้จังหวัดอุบลราชธานีมีสถานที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ อยู่สุดชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของประเทศไทย เป็นจังหวัดที่มีแนวพรมแดนติดต่อกับต่างประเทศ จากสภาพชายแดนที่เป็นทั้งแม่น้ำและพื้นที่ดินติดกันจึงทำให้มีแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านหลั่งไหลเข้ามาประเทศไทย ทางจังหวัดอุบลราชธานีอย่างต่อเนื่อง โดยใช้เส้นทางทางธรรมชาติ ด่านประเพณี และด่านถาวรเป็นจำนวนมาก บ่อยครั้งที่แรงงานเหล่านั้นต้องกลายเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ โดยถูกหลอกลวงนำไปแสวงหาประโยชน์ในพื้นที่ที่ทำการปกครองจังหวัดอุบลราชธานีในฐานะศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ระดับจังหวัดและในฐานะเป็นฝ่ายกำกับดูแลและสนับสนุนทางปฏิบัติงานของอำเภอ ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากโครงการกองทุน เพื่อการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในการจัดโครงการดังกล่าว เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม มีความรู้ทักษะในการปฏิบัติหน้าที่ เกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายตามอำนาจหน้าที่ของฝ่ายปกครอง เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความรู้ความเข้าใจถึงภัยอันเกิดจากการค้ามนุษย์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการแบบบูรณาการ ป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ในพื้นที่ และเพื่อให้สามารถขับเคลื่อนการดำเนินงานในการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ในพื้นที่ สำหรับกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ดำเนินการจำนวน 110 คน ประกอบด้วยปลัดอำเภอทั้ง 25 อำเภอ อำเภอละ 1 คน สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน อำเภอละ 1 คน สมาชิกชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน 25 อำเภอ อำเภอละ 2 คน และเจ้าหน้าที่จากที่ทำการปกครองจังหวัดจำนวน 10 คน
บาท ส่งไปให้ทางบ้านเนี่ย
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีกับนักวิจัยที่มีผลงานวิชาการ R2R ดีเด่นประจำปี 2563 ภายใต้โครงการพัฒนางานประจำสู่งานวิจัยระดับประเทศ พร้อมมอบประกาศนียบัตรให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลผลงานวิชาการระดับยอดเยี่ยมจำนวน 29 เรื่อง
ตั้งแต่วันที่ 10 กรกฎาคม
ที่ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี นายแพทย์สุวิทย์ โรจนศักดิ์โสธร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีได้มอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีกับนางนันนภัส ปิติโชคโภคิน พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลนาตาล จังหวัดอุบลราชธานีที่ได้รับรางวัล R2R ประเภทผลงานทุติยภูมิดีเด่น ประจำปี 2563 และดร.จักรพงศ์ ปิติโชคโภคิน พยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี ที่ได้รับรางวัล R2R ประเภทผลงานทุติยภูมิดีเด่น ประจำปี 2563 และประเภทมีต้า R2R ดีเด่น ประจำปี 2563 ภายใต้โครงการพัฒนางานประจำสู่งานวิจัยระดับประเทศจากนั้นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีได้มอบประกาศนียบัตรให้ผู้ที่ได้รับรางวัลผลงานวิชาการระดับยอดเยี่ยมจำนวน 29 เรื่อง หลังจากที่ก่อนหน้านี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี และวิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี โดยการสนับสนุนของสถาบันวิจัยระบบกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งได้มีการจัดประชุมครั้งที่ 9 เรื่องการสาธารณสุขไทยในยุคการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2563 ที่ผ่านมา เพื่อพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้และทักษะในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตลอดจนสร้างองค์ความรู้ใหม่ และมีเครือข่ายด้านการวิจัยและการบริหารทางการแพทย์ นอกจากนี้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีได้รับมอบถ้วยรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันฟุตบอลจากบุคลากรในสังกัด หลังจากที่ก่อนหน้านี้บุคลากรในสังกัดได้เข้าร่วมแข่งขันฟุตบอล มุกศรีโสธรเจริญราชธานีครับที่ทางชมรมฟุตบอลเขต 10 จัดขึ้นภายหลังเสร็จพิธีมอบช่อดอกไม้และประกาศนียบัตร นายแพทย์สุวิทย์ โรจนศักดิ์โสธร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ได้เป็นประธานในการประชุมประจำเดือนกันยายน 2563 หัวหน้าส่วนราชการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อหารือเกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขในวาระสำคัญต่างๆ วันออกพรรษาหรือวันปวารณาออกพรรษาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และเป็นวันสิ้นสุดช่วงฤดูจำพรรษาเป็นระยะเวลา 3 เดือนของพระสงฆ์ซึ่งจะเป็นวันที่พระสงฆ์จะทำการสังฆกรรมปวารณาออกพรรษาในวันนี้ วันออกพรรษาหรือวันปวารณาออกพรรษาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและเป็นวันสิ้นสุดช่วงฤดูจำพรรษาเป็นระยะเวลา 3 เดือนของพระสงฆ์ซึ่งจะเป็นวันที่พระสงฆ์จะทำสังฆกรรมปวารณาออกพรรษาในวันนี้ พระกูจิตวิสุทธิยานคุณเจ้าอาวาสวัดชยมงคล อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เล่าถึงประวัติความเป็นมาของวันออกพรรษาว่า วันออกพรรษาหรือวันปวารณาออกพรรษา เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งของชาวไทย และเป็นวันสิ้นสุดช่วงฤดูจำพรรษาเป็นระยะเวลา 3 เดือนของพระสงฆ์ซึ่งจะเป็นวันที่พระสงฆ์จะทำสังฆกรรมปวารณาออกพรรษา สำหรับวันออกพรรษาปีนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 2 ตุลาคม ขึ้น 15 ค่ำเดือน 11
ขอเจริญพรวันออกพรรษาก็คือ วันที่พระเจ้าประสงค์หลังจากที่พระเจ้าประสงค์นั้นได้อยู่จำพรรษาไว้ตลอดไตรมาสคือ3 เดือน ก็ถึงคราออกพรรษา พรรษานี้ก็เขาเรียกว่าวันปวารณาหรือวันมหาปวารณาในทางพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะพระสงฆ์นั้นจะถือว่าเป็นวันที่ พระสงฆ์สามารถที่จะกล่าวติเตียน ปกติแล้วพระสงฆ์เราจะยึดในหลักของความเป็นอาวุโส ใครบวชก่อนก็จะเป็น ผู้ที่อาวุโสมากกว่า ก็โดยปกติแล้วผู้ที่มีอาวุโสมากกว่านั้นจะต้องอบรมสั่งสอน พระผู้น้อยคือพระที่บวชทีหลัง แต่ในวันออกพรรษานี้หรือวันมหาปวารณาเนี่ย มีความสำคัญเป็นพิเศษที่พระสงฆ์ที่มีอายุพรรษาน้อยกว่า สามารถกล่าวหรือพูดตำหนิติเตียนบอกกล่าวพระที่มีอาวุโสมากกว่าได้ คือ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เปิดช่องเอาไว้ให้พระที่มีอาวุโสน้อยกว่าสามารถที่จะกล่าว สามารถที่จะตักเตือน พระที่อาวุโสมากกว่า ในวันออกพรรษานี่คือความสำคัญในทางของพระเจ้าพระสงฆ์ แต่ทางของญาติโยมแล้วก็คงไม่มีอะไรที่แตกต่างกันไป จากความเป็นปกติธรรมดานอกจากวันออกพรรษาก็จะเป็นวันที่ต้องเข้าวัดทำบุญใส่บาตรอย่างนี้เป็นต้น แต่สิ่งหนึ่งที่ญาติโยมพุทธศาสนิกชนที่เราจะต้องยึดก็คือหลักของการประพฤติปฏิบัติคุณงามความดี เพราะมนุษย์เรานั้นเราก็จะประกอบด้วยคุณงามความดีอยู่3ประการด้วยกันในการสร้างสิ่งที่มีค่ามีประโยชน์เอาไว้ให้กับตัวเองเอาไว้ให้กับบ้านเมืองเอาไว้ให้กับสังคม ประการแรกก็คือเราต้องสร้างคุณความดี คุณความดีนี้เกิดจากอะไรก็เกิดจากตัวเราเอง ในการที่เราจะกระทำสิ่งที่มีค่ามีประโยชน์ให้เกิดขึ้น เราไม่ต้องทำมากเราทำวันละเล็กวันละน้อยวันละนิดวันละหน่อยมันก็เพิ่มพูนเป็นคุณงามความดีได้ ประการที่2คือเราต้องสร้างคุณประโยชน์ คุณประโยชน์นี้ก็คือสิ่งที่เราสร้างคุณค่าเพื่อคนอื่น อะไรก็ได้เราสร้างเพื่อคนอื่นเพื่อพ่อแม่เพื่อญาติพี่น้องเพื่อ ประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อสังคม เรา เสียสละความสุขส่วนตัวเสียสละสิ่งที่เรามีอยู่เสียสละ แรงกายแรงใจเพื่อช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือบ้านเมืองนั่นคือการสร้างคุณประโยชน์ให้เกิดขึ้น ประการที่3เราต้องสร้างความประทับใจ ความประทับใจเกิดจากอะไรความประทับใจก็เกิดจากความเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยไมตรีอัธยาศัยใจคอ ร่าเริงเบิกบานใครพบใครเห็นก็มีความชื่นอกชื่นใจอยากพูดคุยด้วยอยากพบปะ เสวนาด้วยอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นการ ที่เราจะ ในวันออกพรรษาของ ชาวพุทธศาสนิกชนที่จะมาถึงในวันที่2ตุลาคมเนี้ย ก็อยากเชิญชวนให้เราชาวพุทธหรือชาว ศาสนาอื่นๆก็ดีเราประพฤติปฏิบัติสร้างคุณงามความดี ตามกรอบที่เราได้ปฏิบัติเอาไว้ถ้าหากเราสามารถทำคุณงามความดีเอาไว้ได้เนี่ย มันก็เหมือนกับเราสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นกับตัวเอง มีคำสอนของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านสอนเอาไว้อยู่คำหนึ่งว่า เราอย่าทำตัว ให้เหมือนกะตา กะตาหมายถึงตะกร้า ตะกร้าพังตะกร้าผุตะกร้าพังหมายความว่า หลวงปู่มั่นสอนว่าเราอย่าทำตัวให้เหมือน ตะกร้าที่มันผุมันพัง ตะกร้ามันผุมันพังนั้นมันใช้ประโยชน์ไม่ได้ เอาไปใส่ของเอาไปใส่วัสดุเอาไปใส่สิ่งของสิ่งอะไรก็มันเป็นประโยชน์ไม่ได้ มันก็วางเอาไว้อย่างนั้นแหละมันก็รอวันที่จะผุพังไปในวันข้างหน้าเพราะฉะนั้นเราอย่าทำตัวเหมือน ตะกร้าที่มันผุมันพังมันก็จะไม่เกิดประโยชน์ต่อตัวเองไม่เกิดประโยชน์ต่อสังคมไม่เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมเจริญพร
สำหรับกิจกรรมงานออกพรรษาในปีนี้จังหวัดอุบลราชธานี โดยเทศบาลนครอุบลราชธานีกำหนดจัดงานประเพณีออกพรรษาไหลเรือไฟ ลอยกระทง และแข่งเรือยาวประเพณี เพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ที่บริเวณท่าน้ำวัดหลวง จังหวัดอุบลราชธานี กิจกรรมเริ่มตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกา ซึ่งจะมีการจัดงานไหลเรือไฟ และลอยกระทง นอกจากนี้ยังมีการแสดงดนตรีพื้นเมือง และการแสดงจากเด็กและเยาวชน ส่วนในช่วงวันที่ 3 ตุลาคม เวลา 6:30 น.จัดให้มีพิธีทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ ที่บริเวณท่าน้ำวัดหลวง และวันที่ 24 ตุลาคม 2563 เป็นการจัดการแข่งขันเรือยาวประเพณี ที่บริเวณท่าน้ำวัดหลวง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
ฝากได้นะคะ ไปจนสุดเลยค่ะเถอะไปจนสุดเลย โอเค
สำนักงานคปภ.ร่วมกับสมาคมประกันวินาศภัย และสมาคมประกันชีวิตไทย ได้ทำการออกแบบกรมธรรม์ประกันภัยอุบัติเหตุเพื่อคนพิการสำหรับรายย่อย Micro Insurance สำหรับคนพิการโดยเฉพาะ โดยคนพิการที่สามารถทำประกันภัยประเภทนี้ได้ หมายถึงบุคคลที่มีสัญชาติไทย และมีบัตรประจำตัวคนพิการ ที่ระบุประเภทความพิการดังต่อไปนี้ ประเภท 1 พิการทางการมองเห็น หรือประเภท 2 พิการทางการได้ยิน หรือสื่อความหมาย หรือประเภท 3 พิการทางกาย หรือการเคลื่อนไหว ซึ่งผู้เอาประกันภัยจะต้องมีอายุตั้งแต่ 20 ปีบริบูรณ์ถึง 60 ปีบริบูรณ์ ณ วันที่ทำประกันภัย และทำได้ไม่เกินคนละ 2 ฉบับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคปภ.ภาค จังหวัดใกล้บ้านหรือสายด่วนคปภ. 1186 จังหวัดอุบลราชธานีโดยคณะกรรมการคุ้มครองและพัฒนาอาชีพประจำจังหวัดอุบลราชธานีได้เห็นความสำคัญของปัญหาเด็กและเยาวชนต่อปัญหาการถูกล่อลวงเข้าสู่ขบวนการการค้าประเวณีและการค้ามนุษย์อันส่งผลกระทบต่อสังคมในวงกว้างได้นั้นดังนั้นจึงได้มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานีดำเนินการประกวดคลิปวิดีโอสั้นเพื่อการรณรงค์ตามโครงการรณรงค์ป้องกันปัญหาการค้าประเวณีจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี 2563 และคณะกรรมการได้ร่วมพิจารณาตัดสินผลการประกวดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วผลการประกวดขอแสดงความยินดีกับทีม PM Studio 1 และทีม PM Studio 2 โรงเรียนพิบูลมังสาหารได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 เทศกาลกินเจปี 2563 ใกล้จะเริ่มขึ้นแล้ว ปีนี้ตรงกับวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 25 ตุลาคม 2563 รวม 9 วัน ซึ่งบางท่านอาจจะล้างท้องวันที่ 16 ตุลาคม รวมเป็น 10 วัน เทศกาลกินเจทุกปีตรงกับวันขึ้น 1 ค่ำถึง 9 ค่ำเดือน 9 ตามปฏิทินจีน ตรงกับเดือน 11 หรือเดือนตุลาคมของไทย ตามปฏิทินสากล รวมเป็นเวลาทั้งสิ้น 9 วัน 9 คืนสำหรับอาหารเจถือเป็นอาหารชีวจิตอย่างหนึ่ง ช่วยปรับสภาพร่างกายให้สมดุล ล้างพิษในร่างกาย รวมถึงช่วยเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงและทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นกำหนดการโอนเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระหว่างเดือนตุลาคมถึงธันวาคม 2563 ดังนี้ ในเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม 2563 1 ตุลาคมโอนเงินเข้าบัตรรูดสินค้า 200/300 15 ตุลาคมโอนเงินเข้าบัตรรูดสินค้าเพิ่ม 500 บาท 1 พฤศจิกายนโอนเงินเข้าบัตรรูดสินค้ารวม 700/800 1 ธันวาคมโอนเงินเข้าบัตรรูดสินค้ารวม 700-800 บาท โดยเงินที่โอนเข้าให้แต่ละเดือนจะไม่สะสมไปในเดือนถัดไป เชิญเที่ยวงานท่องเที่ยววิถีไทยตามรอยตำนานหลวงปู่มั่นประจำปี 2563 ณ วัดชัยมงคล อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 3-4 ตุลาคม 2563 ชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน ชมนิทรรศการหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ร่วมกิจกรรมแจกเหรียญวัตถุมงคลหลวงปู่มั่น เลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากชุมชน การประกวดสรพัญญะ วันที่ 3 ตุลาคมพบกับก้านตองทุ่งเงิน วันที่ 4 ตุลาคมพบกับเต๋าภูสิน นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมประธานในพิธีนายสมเพชรสร้อยสะคูรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรกล่าวรายงานวัฒนธรรมจังหวัดยโสธรสภาวัฒนธรรมจังหวัดยโสธรหัวหน้าส่วนราชการนายหม่ำจกมกดาราศิลปินชาวจังหวัดยโสธรนางชวีวันดำเนินศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีนายสุรพลตั้งคุณสกุลประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง2นายศักดาพิริยกิจไพบูลย์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานี นายยุทธชัยครองศิลป์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดยโสธรสมาคมการค้าท่องเที่ยวยโสธรและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมเปิดงานสีสันวัฒนธรรมมหกรรมวิถีอีสานสู่การท่องเที่ยวยโสธรจุดไฟตูมกาออกพรรษายโสธรณที่ว่าการอำเภอยโสธรจังหวัดยโสธร ที่สำนักสงฆ์หนองบัวแดงแก่งช้างหมอบบ้านห้วยยางอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีมีชาวบ้านทั้งในและนอกพื้นที่จำนวนมากเดินทางมาร่วมพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนเปิดถ้ำนาคาเพื่อจัดสร้างพญานาคขนาดยาว 50 เมตร สูง 9 เมตรให้พุทธศาสนิกชนทั้งในและนอกพื้นที่ตลอดจนชาวต่างชาติได้สักการะบูชาสำนักสงฆ์หนองบัวแดงแก่งช้างหมอบตั้งอยู่ที่บ้านห้วยยางหมู่ที่ 10 ตำบลเขมราชอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีอยู่ห่างจากแม่น้ำโขงประมาณ 1 กิโลเมตรห่างจากตัวอำเภอเขมราช 14 กิโลเมตรห่างจากจังหวัดอุบลราชธานี 124 กิโลเมตร พันตำรวจเอกสามารถแก้วเนตรรองนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานมหกรรมแสดงศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาแห่งอุบลราชธานีมุนมังเมืองอุบลเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ประชาชนชาวอุบลราชธานีโดยนำเอาประเพณีและวัฒนธรรมอันโดดเด่นของจังหวัดมาขับเคลื่อนโดยมีนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในการกล่าวเปิดงานในครั้งนี้ณศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานี เทศบาลนครอุบลราชธานีกำหนดจัดงานประเพณีออกพรรษาไหลเรือไฟลอยกระทงและแข่งเรือยาวประเพณีเพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีงามท้องถิ่นและเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวณบริเวณท่าน้ำวัดหลวงวันที่ 2 ตุลาคมคืนวันออกพรรษาเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปชมความงดงามของกระทงขนาดใหญ่สวยงามชมไหลเรือไฟที่สวยงามตระการตาลอยกระทงในคืน 15 ค่ำเดือน 11 ชมการแสดงดนตรีพื้นเมืองและการแสดงจากเด็กและเยาวชนในวันที่ 3 ตุลาคมเชิญร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะณบริเวณท่าน้ำวัดหลวงวันที่ 24 ตุลาคมชมการแข่งขันเรือยาวประเพณีณบริเวณท่าน้ำวัดหลวง อำเภอเมืองยโสธรขอเชิญชวนเที่ยวงานจุดไฟตูมกาออกพรรษายโสธรประจำปี 2563 ระหว่างวันที่ 28 กันยายนถึง 2 ตุลาคม 2563 ณ บริเวณลานที่ว่าการอำเภอเมืองยโสธร ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตรราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ
ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ 75 บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ 70 บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ 150 บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ 80 บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ 75 บาท ปีกบนกิโลกรัมละ 85 บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ 80 บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ 0 ถาดละ 110 บาท ไข่ไก่เบอร์ 1 ถาดละ 105 บาท ไข่ไก่เบอร์ 2 ถาดละ 100 บาท ไข่ไก่เบอร์ 3 ถาดละ 90 บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ 30 บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ 20 บาท กระเทียมกิโลกรัมละ 110 บาท หอมแดงกิโลกรัมละ 60 บาท
ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อ 28,200 บาท ขายออก 28,300 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 27,697 บาท 32 สตางค์ ขายออก 28,800 บาท ขอบคุณ www.globaltrader.or.th ราคาน้ำมันดีเซล 18 บาท 59 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 20 บาท 74 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 21 บาท 98 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 95 22 บาท 25 สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนอง60% ของพื้นที่ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 32 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 24 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 17 นาฬิกา 51 นาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5 นาฬิกา 45 นาที คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจสถานีข่าว V Cable TV อุบล และเพจโสพลเคเบิลทีวีค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามรับชมที่ช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือว่าจานสีส้มค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโวคาโนสารสกัดเข้มข้นบำรุงจากภายในสู่ภายนอกผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงยุคใหม่โวคาโนลดอาการเจ็บท้องประจำเดือนช่วยขับน้ำคาวปลาแทนการยุบไฟยกกระชับหมดลูกหมดปัญหาของจุดซ่อนเร้นแก้อาการของผู้หญิงวัยทองและช่วยให้ผิวพรรณกระจ่างใสลดการเกิดสิวฮอร์โมนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโวคาโน1กล่องบรรจุ50แคปซูลติดต่อตัวแทนได้ที่เบอร์โทร 083-939-5613 15 ปัญหาต่างๆเรื่องของผู้หญิงที่ไม่พึงประสงค์จะหมดไป คืนความสุขให้แก่คุณและครอบครัว ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโวคาโนสำหรับลูกค้าชาวจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่ร้านสบายดีช็อปค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ